ค่ะก็หลังจากที่ส่งเด็กไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำนมถั่วเหลืองนะคะ โดยการแช่ถั่วเหลืองไว้ก่อนนะคะ ก็เตรียมทำข้าวเหนียวไว้สำหรับตอนเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลข้าวจี่ของเมืองไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชวนเด็กๆทำข้าวจี่ตอนเย็นนี้เลยค่ะ
ค่ะนี่คือแป้งของซาลาเปาเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเหลือเยอะไปนิดนึงนะคะ เราก็จะลองดูทำปาท่องโก๋นะคะ เพราะว่าวันนี้จะทำนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้นั่นเองนะคะ ก็เลยจะลองเอาแป้งที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ มาทำปาท่องโก๋ดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะยืดแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ
ก็จะใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาปาท่องโก๋ของเราที่จะนำมาประกบกันเนี่ยนะคะ จะได้ติดกันแน่น ไม่แยกออกจากกันตอนทอดนะคะ
นี่นะคะทำไปจนหมดนะ
พอน้ำมันร้อนนะคะ ก็เริ่มเอาแป้งปาท่องโก๋ ลงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะว่าจะออกมา ประมาณไหนนะคะ ค่ะทอดเสร็จก็จะออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ ที่ทำให้เขาติดกันเขาแยกออกจากกันเองอัตโนมัติในหม้อแล้วนะคะ ก็คือสรุป ติดกันมีอยู่แค่ตัว2ตัวเองค่ะ ก็ได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำเต้าหู้กันค่ะ
ค่ะถั่วที่เราแช่ไว้เมื่อตอนเช้าเนี่ยนะคะ ก็คือจะอิ่มตัวแล้ว แล้วก็จะเปลือกเขาจะหลุดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการ ขยำขยำนะคะ เพื่อที่จะเอาเปลือกออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เราก็จะมาปั่นกันค่ะ นี่นะคะ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆจน ถั่วของเราจะพร้อมปั่นนะคะ
นี่นะคะหลังจากที่เราปั่นแล้วกรองแล้วนะคะ ก็จะนำมาต้มสักประมาณ 30-40 นาทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคอยช้อนฟองมันออกด้วยนะคะ เพื่อ ให้น้ำเต้าหู้ของเราน่าทานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งข้าวเหนียวไปพร้อมๆกันกับทำน้ำเต้าหู้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้สุกไปพร้อมๆกันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวของเราก็ ใกล้สุกแล้วนะคะ น้ำเต้าหู้ก็ พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะ ธรรมชาติมากๆ น่าดื่มนะคะ น้ำเต้าหู้ 100% น้ำถั่วเหลือง 100% นะคะ ก็เนี่ยนะคะข้าวเหนียวของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกลมๆนะคะ เพื่อที่จะมาทำข้าวจี่นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมา ปิ้งลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นนี้ทำเองนะคะ เดี๋ยวปิ้งลูกชิ้นไปพร้อมๆกับทำข้าวจี่เลยค่ะ
นี่นะคะ ก็มีทั้งหมด6ไม้6ไม้นะคะ นี่นะ อุ้ยต่ำไปเหมือนจะไม่เลยเอาขึ้นนะคะ ได้ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเอาขึ้นนะคะดูเหมือนจะต่ำไป โอเค
เดี๋ยวมาปั้นข้าวกันเลยนะคะ เราจะทำสักประมาณ4ก้อนนะคะ ก็คงจะเพียงพอนะคะสำหรับ อาหารคืนนี้
นี่นะคะก้อนแรก ก้อนสอง โอ้ยร้อน3ค่ะ4ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเด็กกินไม่หมดหรือว่าเราไม่กินนะคะข้าวเย็นเนาะถ้าเป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวเราจะทนเอาก่อนเดี๋ยวจะไปกินพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะก็อาจจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็จะมาอุ่นเอาร้อนๆนะคะหรือไม่ถ้ายังไม่กินก็ถ้าทนได้นะคะก็จะใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะใส่แช่แข็งไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในช่วงไดเอทค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมไข่กันนะคะ ก็ไข่ไก่นะคะ2ฟองคงเพียงพอนะคะ2ฟอง สีขาวๆคือไข่ไก่นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไข่เป็ดค่ะ มาดูน้ำเต้าหู้ของเราบ้างนะคะ นี่คือเดี๋ยวเราจะตักออกพักไว้ในแก้วให้เย็นนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปผสมกับโปรตีนดื่มนั่นเองนะคะ เดี๋ยว ตักออกเลยค่ะ สูตรนี้นะคะง่ายๆนะคะง่ายๆไม่ต้องซื้อนะคะไม่ต้องไปซื้อใครที่มีเมล็ดถั่วเหลือง ก็สามารถทำน้ำเต้าหู้ทานเองได้ที่บ้านเลยค่ะ นี่นะคะร้อนๆเดี๋ยวชิมให้ดูนิดนึงนะคะ มันนะคะรสชาติมันนะคะกลมกล่อมนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบก็ใส่น้ำตาลก็ใส่นะคะแต่ว่าดิฉันไดเอทค่ะไม่ใส่นะคะไม่ใส่ค่ะ ได้เวลาเอาข้าวชุบไข่แล้วนะคะ ไม่ใช่ทาไข่นะคะบ้านเราเนี่ยต้องทาไข่นะคะแต่ว่าดิฉันก็จะชุบเอานะคะ จะได้เข้าถึงเนื้อในด้วย นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะอู้แอบไหม้นิดนึง นี่นะคะ ได้อยู่นะ เราไม่มีเตาถ่านนะคะเมืองนอกเราก็ต้องเอาเตาแบบนี้แหละค่ะ ก็เนี่ยนะคะกำลังจะ ทุกอย่างทั้งสองอย่างนี้นะคะกำลังสุกแล้วค่ะ นี่เนาะบ้านนอกถึงอยู่เมืองนอกเมืองนอกนะคะอุ้ยบอกว่าชัดอีก ก็เนี่ยนะคะ ดูดีดูดีเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ฉันหยิบออกนะคะเมื่อกี้เพราะว่าไม่เร็วจังเลยตรงเนี้ย เนี่ยลูกไม่กินหรอกคิดว่า นี่นะคะ นี่นะคะสุกแล้วนะคะก็แต่ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยนะคะ จะชอบหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไป เรียกเด็กลงมาเลยค่ะ แข็งไหมเอาซอสใส่ไหมอยากได้ซอสไหม Basta così buona così.
อันนี้ไม่อยากกินนะ ลูกก็ยังไม่กินอันนี้เลย
เออน้องแขวบ่ดีไม่ต้องให้น้องกินดอกข้าวจี้นั่น กินอันนี้แหละดีแล้ว
มาเฮ็ดบอนี่
อือฮึ ทำเอง นอน ดื่มนม บ๊ายบายก่อนนะคะ
บาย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 
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายก่อน
บาย
ทำดีๆอันจะได้ไปไซมามือนี่เลิกโรงเรียนแล้วไปไซมือนี่
บาย บ้านเพื่อนบ้าน
บ้านเพื่อน โอเค บ๊ายบายก่อนเอาผมดีๆโอ้ยผมเนี่ย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย